ใหม่แล้วนะคะพี่น้อง พระคัมภีร์ในพระธรรม1ทิโมธีบทที่1ข้อ1ถึง3จากผู้รับใช้ของพระเจ้าเรียนเชิญ อาจารย์ชาลองรัตน์นะคะเลยที่จะนำเราเฝ้าเรียนแบบ 3L ในเช้าวันนี้ขอมอบเวลาเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณ พี่น้อยนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านและผู้นำราชการด้วยครับรวมถึงท่าน อาจารย์สวัยด้วยนะครับที่ นำพวกเราในการอธิษฐานหลักการสำเร็จ7ประการจากชีวิตของ โยชูวาครับพี่น้องครับวันนี้วันอังคารที่ 13 พฤษภาคมคริสต์ศักราช 2025 พระคัมภีร์ในการ เฝ้าเดี่ยวเป็นเล่มใหม่ครับอย่างที่พี่น้อยบอกก็คือ เป็น1ทิโมธี บทที่1วันนี้บทที่1ครับข้อที่1ถึง3 1ทิโมธีบทที่1ข้อที่1ถึง3ได้กล่าวว่า จากเปาโลอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามพระบัญชาของพระเจ้า ผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา และพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นความหวังของเราถึงทิโมธีผู้เป็นบุตรแท้ของเราในความเชื่อขอพระคุณและพระกรุณาและสันติสุขจากพระบิดาเจ้าและจากพระเยซูคริสต์เจ้าของเราดำรงอยู่กับท่านเถิด ข้อ3ครับเมื่อข้าพเจ้าได้ไปยังแคว้นมาซิโดเนียข้าพเจ้าได้ขอร้องให้ท่าน คอย ในเมืองเอเฟซัสเพื่อท่านจะได้กำชับบางคนไม่ให้เขาสอนแปลกออกไป เราอธิษฐานแป๊บหนึ่งนะครับข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เปิดเผย พระวจนะน้ำพระทัยของพระองค์ ที่เราจะมีความเข้าใจ ในหนังสือ1ทิโมธีนี้ที่จะเป็นประโยชน์ในงานรับใช้ในพันธกิจในคริสตจักรและในชีวิตของเราด้วย เราฝากที่พระองค์จะพระวิญญาณบริสุทธิ์จะตัดผ่านแต่ละคน แต่ละคนภายในจิตใจของเขาเองโดยฤทธิเดชและการอัศจรรย์ของพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าพี่น้องครับวันนี้ เล่มใหม่ หนังสือ1ทิโมธี2ทิโมธีนะครับ ผู้เขียน ก็คืออาจารย์เปาโล เมื่อคืนนี้ผมได้รับมอบหมายจากอาจารย์อนุพงศ์นะครับให้ พี่น้องแก้ตัวย่อในหนังสือเฝ้าเดี่ยวที่เป็นทอธงกับทอทหารฮะจริงๆแล้วเป็นทอทหารกับทอธงนะครับไม่ใช่ทอธงกับทอทหารตัวย่อทิโมธีครับ หนังสือ1ทิโมธีผู้เขียนคือ อาจารย์เปาโล ท่านเขียนราวๆค.ศ.ที่64 สถานที่เขียนท่านเขียน ที่เมืองมาซิโดเนีย ส่งไปให้ผู้รับคือ ทิโมธี ที่เวลานี้ทำหน้าที่เป็นศิษยาภิบาลอยู่ที่ เมืองเอเฟซัสนะครับ จุดประสงค์ในการเขียนก็เพื่อ หนุนใจทิโมธีในการยืนหยัดเพื่อกิตติคุณเพื่อข่าวประเสริฐของพระเจ้าเพราะถ้าเราดูจากข้อที่4เนี่ย มีคำสอนแปลกๆแทรกซึมเข้ามาในคริสตจักรไม่ว่าจากพวกยิว แล้วก็จากพวกกรีกด้วยคือ พวกกรีกก็มีนิยายต่างๆนะแล้วก็พวกยิวก็ชอบในเรื่องของ ลำดับวงตระกูลพยายามที่จะเอาเรื่องของ ปรัชญากรีกเรื่องนิยายต่างๆเข้ามาผสมแล้วก็เอาเรื่องของธรรมบัญญัติเข้ามาผสมกับกิตติคุณของพระเจ้าคล้ายๆว่าถ้าเชื่อพระเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องดีแต่ต้องทำประพฤติตามธรรมบัญญัติของโมเสสทั้งหมดต้องเข้าสุนัตด้วยอะไรแบบนี้ครับคือหนังสือนี้เพื่อที่จะหนุนใจทิโมธี ให้ทิโมธีได้อ่านและไม่เพียงแต่ทิโมธีได้อ่านฮะให้คริสตจักรเมืองเอเฟซัสและเมืองรอบข้างเนี่ยได้ อ่านหนังสือจดหมายฝากฉบับนี้ด้วย ในข้อที่1ก็ได้กล่าวถึงอาจารย์เปาโลผู้เขียน ได้กล่าวว่าจากเปาโลอัครทูตของพระเยซูคริสต์ ตามพระบัญชาของ พระเจ้า ผมใช้ประโยคนี้เป็นชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องในวันนี้คือ ตามพระบัญชาของพระเจ้า ชื่อเรื่องครับ มีทั้งหมด5ประการค่อนข้างยาวเลย ประการที่1ตามพระบัญชาของพระเจ้า อาจารย์เปาโลเป็นอัครทูต ของ พระเยซูคริสต์ ประการที่2ตามพระบัญชาของพระเจ้าอาจารย์เปาโล มีพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดประการที่3ตามพระบัญชาของพระเจ้า อาจารย์เปาโลมีพระเยซูคริสต์เป็นความหวังของท่าน ประการที่4ตามพระบัญชาของพระเจ้าทิโมธี ถูกเลือก ให้เป็นบุตรแท้ของอาจารย์เปาโลในความเชื่อและได้รับพระพรประการที่5ตามพระบัญชาของพระเจ้า ทิโมธีได้ทำงานรับใช้อย่าง เข้มแข็ง ในเมืองเอเฟซัสในหน้าที่ของศิษยาภิบาลในคริสตจักรเมืองเอเฟซัสครับเรายังดูประการที่1ตามพระบัญชาของพระเจ้า อาจารย์เปาโล เป็นอัครทูต ของพระเยซูคริสต์ ก็อยู่ในข้อที่1ที่บอกว่า จากเปาโล อัครทูตของ พระเยซูคริสต์ ตามพระบัญชาของพระเจ้า ในที่นี้ อาจารย์เปาโลต้องการที่จะสื่อสาร ไปยังพี่น้องในเมืองเอเฟซัส แล้วก็ พี่น้องคริสตจักรเมืองใกล้เคียงด้วยว่าการที่ท่านเป็นอัครทูตอัครทูตคือผู้ที่ถูกเลือกและ ส่งออกไป ท่านเป็นอัครทูต ตามพระบัญชา ของ พระเจ้าตามพระบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์ หมายถึงว่าอาจารย์เปาโลไม่ได้ต้องการไม่ได้อยากเป็นอัครทูตแล้วก็ เป็นเองแต่งตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นแต่ว่าเป็นพระบัญชาของพระเจ้าที่ให้อาจารย์เปาโลได้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์เพื่อทำหน้าที่ในการประกาศข่าวประเสริฐและก่อตั้งคริสตจักรและไปยังพี่น้อง ชาวต่างชาติและที่นี้ หนังสือนี้ส่งไปยังคริสตจักรเอเฟซัส ซึ่งเป็นคริสตจักรของคนต่างชาติและเวลานี้ทิโมธีทำหน้าที่ศิษยาภิบาลอยู่ที่นั่นหมายถึงว่า ในการรับใช้ ของอาจารย์เปาโล อาจารย์เปาโลท่านได้รับใช้ตาม พระบัญชาของพระเจ้า ตามพระบัญชาของพระเจ้าท่านเป็นอัครทูต ของพระเยซูคริสต์เช่นกันพี่น้อง ในคริสตจักร เราต้องเป็นแบบนี้ ตามพระบัญชาของพระเจ้า เราจะรับใช้งานในคริสตจักรเหนือเกล้าเหมือนกับอาจารย์เปาโลครับ เราได้รับมอบหมายจากอาจารย์สวัย จากผู้นำในงานรับใช้ต่างๆเราจะทำสุดจิตสุดใจเหมือนกับที่ อาจารย์เปาโลท่านทำหน้าที่ของอัครทูตเราก็จะใช้ของประทานทั้ง5ในงาน รับใช้และประสบความสำเร็จในงานรับใช้ในคริสตจักรตามพระบัญชาของพระเจ้าเช่นเดียวกันงานรับใช้ทั้งสิ้นในคริสตจักรเหนือเกล้า โดยการที่เราทำตามพระบัญชาของพระเจ้าของพระเยซูคริสต์งานรับใช้เหล่านี้ก็จะประสบความสำเร็จโดยการที่เราร่วมกันในการทำอย่างแข็งขันตามหน้าที่ของเราที่เราได้รับ มอบหมายจากองค์พระเจ้าผ่านทางอาจารย์สวัยครับ ประการที่สอง ตามพระบัญชา ของพระเจ้า อาจารย์เปาโลมีพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วย ให้รอดครับ มาดูว่าต่อมา ตามพระวิญญาณของเจ้าผู้ทรง เป็นพระผู้ช่วย ให้รอด ของเราหมายถึงว่า พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าเป็น พระผู้ช่วยให้ รอดของอาจารย์เปาโลชีวิตอาจารย์เปาโลที่ท่านได้รับความรอด มาจากการกระทำของพระเยซูคริสต์ ที่ไม้กางเขนนั้นการสละพระชนชีพ ของพระองค์ที่ไม้กางเขนเพื่อจะซื้อชีวิตของอาจารย์เปาโลเพื่อที่จะได้ชีวิตของอาจารย์เปาโล ชีวิตแห่งความรอดจึงเกิดจากการกระทำของ พระเยซูคริสต์และอาจารย์เปาโลเชื่อมั่น ในการกระทำของพระเยซูคริสต์เช่นเดียวกัน ชีวิตของเราเป็นแบบนี้ด้วย พระเยซูคริสต์ เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของ อาจารย์เปาโลเช่นใดพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดพระองค์เป็นพระเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคริสตจักรเหนือเกล้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราทุกคนเวลานี้ด้วยเราได้รับการช่วยให้รอดแล้วโดยการที่เราเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นความรอดได้มาถึงเราความรอดในชีวิตของเราในคริสตจักรเหนือเกล้าเกิดจากการที่เราเชื่อมั่นในการกระทำขององค์พระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขนนั้นพระองค์ช่วยเราทั้งหลายให้ได้รับความรอดนี่คือประการที่สองครับ ประการที่สาม ตามพระบัญชาของพระเจ้าอาจารย์เปาโลมีพระเยซูคริสต์เป็นความหวังนะในวรรคต่อมาในข้อที่หนึ่งตรงท้ายบอกว่าและพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นความหวังของเราหมายว่า ในงานรับใช้ อาจารย์เปาโลแม้ ท่านโดนข่มเหง แม้มีความทุกข์ยากลำบากแม้มีเรือแตกมีโจรภัยผจญภัยต้องถูกขังคุกถูกเฆี่ยน39 ครั้ง ถูกพันธนาการไว้ในคุกต่างๆมีความยากลำบากต้องลอยคอในทะเลเปลือยกาย อดอยากหิวโหย แต่ว่า ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ในงานรับใช้ ท่านตั้งความหวังของท่านไว้ที่ องค์พระเยซูคริสต์องค์พระเยซูคริสต์เป็นความหวังของท่านท่านหวังในการเสด็จ มาครั้งที่สองขององค์พระเยซูคริสต์ ท่านเชื่อว่าคนที่ตายไปแล้วเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมา ครั้งที่สองคนที่เชื่อจะเป็นขึ้นมาจากความตายและมีกายใหม่กายสวรรค์ แล้วก็ พระเยซูคริสต์จะนำขึ้นไปยังสวรรค์ทั้งเราที่เป็นอยู่และก็คนที่ตายแล้วก็จะไปกับองค์พระเยซูคริสต์ท่านมีความหวัง ที่ยิ่งใหญ่ตามพระวจนะคำของพระเจ้าเพราะฉะนั้นชีวิตแห่งความหวังชีวิตที่มีความหวัง ไม่กลัวปัญหาไม่กลัวอุปสรรคแม้มีปัญหาแม้มีอุปสรรคแม้มีความยากลำบาก แต่ผ่านได้เพราะมีความหวังใหม่อยู่ในจิตใจของท่านเสมอเพราะพระเยซูคริสต์เป็นความหวังใหม่ในใจของท่านท่านหวังในพระวจนะ คำของพระเจ้าเพราะฉะนั้นทำให้ ชีวิตของอาจารย์เปาโลที่มีความหวังนี้ผ่านได้เช่นเดียวกันพี่น้องครับ วันนี้ให้เราตั้งความหวังของเราที่ องค์พระเยซูคริสต์ให้เราหวัง ใน องค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราเผชิญปัญหาใดไม่ว่ามีความยากลำบากใดไม่ว่ามีการเจ็บป่วยหรือ มีอุปสรรคใดเกิดขึ้นเราสามารถผ่านได้เพราะเรามีความหวังใหม่เรามีความหวังในองค์พระเยซูคริสต์เช่นเดียวกับอาจารย์เปาโล หวังในองค์พระเยซูคริสต์นะครับ นี่คือประการที่3ประการที่4ตามพระบัญชาของพระเจ้าทิโมธีถูกเลือก เป็นบุตรแท้ของอาจารย์เปาโลในความเชื่อ และได้รับพระพร ก็อยู่ในข้อ2ข้อ2บอกว่า ถึงทิโมธีผู้เป็นบุตรแท้ของเราในความเชื่อ หมายถึงว่า ทิโมธีเนี่ย รับเชื่อ โดยการประกาศ โดยการนำของอาจารย์เปาโลแล้วก็ ท่านได้เรียนพระวจนะ กับอาจารย์เปาโลและท่านผูกพันกับ อาจารย์เปาโลเป็นเหมือนกับบุตรในฝ่ายวิญญาณ เป็นน้องเลี้ยงและเป็นบุตรในฝ่ายวิญญาณและในสุดท่านได้รับมอบหมายจาก อาจารย์เปาโลในการเป็นศิษยาภิบาลในการดูแลคริสตจักรที่ เมืองเอเฟซัสหมายถึง ตามพระบัญชา ของพระเจ้าเป็นเหตุให้ ท่านทิโมธีถูกเลือก ถูกสร้างโดยอาจารย์เปาโลและในที่นี้เนี่ย พระวจนะตรงนี้จะบอกไปยัง พี่น้องในเมืองเอเฟซัสด้วยว่าให้ยอมรับ ทิโมธีเพราะว่า ทิโมธีคนนี้ตามพระบัญชาของพระเจ้า อาจารย์เปาโลเป็นอัครทูตและได้สร้างทิโมธีทิโมธีเป็นเหมือนบุตรแท้และเวลานี้ทิโมธีคนนี้ได้เป็น ศิษยาภิบาลที่จะจัดการบริหารงานต่างๆที่จะรับใช้ พระเจ้าที่จะยืนหยัดเพื่อกิตติคุณเพื่อข่าวประเสริฐเพราะฉะนั้น พี่น้องในเมืองเอเฟซัสจะต้องร่วมมือ กับศิษยาภิบาลหนุ่มคนนี้คือทิโมธีมีอายุประมาณ30ปีเท่านั้นแต่มีหน้าที่ภาระรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ที่รับผิดชอบที่คริสตจักรเมืองเอเฟซัสนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีความร่วมมือจากพี่น้องทุกคนในงานรับใช้ในงานภารกิจ ต่างๆนี่คือ ประการที่4นะครับทิโมธี ถูกเลือกเป็นบุตรแท้ของอาจารย์เปาโลนะแล้วก็ ในวรรคต่อมาครับขอพระคุณและพระกรุณาและสันติสุขจากพระบิดาเจ้า และจากพระเยซูเจ้าของเราจงดำรงกับท่านหมายถึงว่า พระคุณของพระเจ้า พระกรุณาของพระเจ้าสันติสุข จากพระบิดาและจากพระเยซูคริสต์เจ้า จงดำรงอยู่กับบุตรแท้คนนี้คือ ทิโมธีที่ทำหน้าที่รับใช้ พระเจ้า ที่คริสตจักรเมืองเอเฟซัสด้วยนะครับอันนี้คือคำอวยพร ประการสุดท้าย ตามพระบัญชาของพระเจ้า ทิโมธีได้ทำงาน รับใช้อย่างเข้มแข็งในเมืองเอเฟซัสครับข้อ3บอกว่า เมื่อข้าพเจ้าได้ไปยังแคว้นมาซิโดเนีย ข้าพเจ้าได้ขอร้องให้ท่านคอยอยู่ที่เมืองเอเฟซัส เพื่อท่านจะได้กำชับบางคนไม่ให้เขาสอนแปลกออกไปเพราะว่า เวนี้มีการสอนแปลกออกไปแปลกยังไงก็ ในข้อที่4จะขยายนะครับคือเรื่องนิยายต่างๆก็หมายถึง พวกกรีก เป็นเรื่องปรัชญาเป็นเรื่องนิยายต่างๆแล้วก็เรื่องลำดับวงตระกูล ไม่รู้จบก็คือพวกยิว คือเขาพยายามเอา คำสอนแปลกๆเอาปรัชญากรีก เอาธรรมบัญญัติเอาเรื่องของการเข้าสุนัต มารวม มาผสมเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลานี้ทิโมธีได้ทำงานรับใช้ อย่างเข้มแข็ง นะครับตามพระบัญชาของพระเจ้าเขาทำหน้าที่ศิษยาภิบาลแล้วก็ ทำหน้าที่รับใช้อย่างเข้มแข็งในเมืองเอเฟซัสแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับนี่คือชื่อเรื่อง ตามพระบัญชาของพระเจ้าถ้าเราสรุปเป็น 3L นะครับเราเอาชื่อ ของเราใส่ลงไปด้วยชื่อเรื่องคือตามพระบัญชาของพระเจ้าประการที่1รัฐและพี่น้อง รับใช้ตามของประธานทั้ง5เหมือนกับอาจารย์เปาโลเป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ครับ L1 ข้อ2ตามพระบัญชาของพระเจ้ารัฐและพี่น้องมีพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา L1 ข้อ3ครับตามพระบัญชาของพระเจ้ารัฐและพี่น้อง มีพระเยซูคริสต์เป็น ความหวังของเรา L1 ข้อ4ตามพระบัญชาของพระเจ้า รัฐและพี่น้องถูกเลือก เป็นบุตรแท้ในความเชื่อและได้รับพระพรเหมือนกับทิโมธีนะครับ L1 ข้อ 5 นะครับตามพระบัญชาของพระเจ้ารัดและพี่น้อง ได้ทำงานรับใช้ อย่าง เข้มแข็ง ในคริสตจักรเหนือเกล้าตามที่ได้รับมอบหมาย จากอาจารย์สวัยอาจารย์เชื่อเกียรติทุกประการนี่คือ เนื้อหาทั้งหมดพี่น้องครับเชื่อว่า เวลาเร็วมากเลยนะครับ เชื่อว่าพระวจนะนี้เป็นพระพรแล้วก็ ให้เรายึดถือ ให้เราประพฤติปฏิบัติตาม นี้นะครับเพื่องานรับใช้เพื่อ พันธกิจของพระเจ้าเพื่อที่ เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้สำเร็จตามน้ำพระทัยของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านและขอมอบเวลาเลยครับผม
อาเมนขอบคุณพระเจ้า สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้เราจะรับใช้ตามพระ มหาบัญชาของพระเจ้าเพราะเรามีพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ของเราและเรามีพระเยซูคริสต์เป็นความหวังของเราขอบคุณพระเจ้าช่วงเวลาสุดท้ายขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สวัยนะคะที่จะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าและอธิษฐานอวยพรพี่น้องในเช้าวันนี้ขอเรียนเชิญเลยนะคะ
ขอบคุณพระเจ้านะครับ สำหรับเฝ้าเดี่ยววันนี้พี่น้องผมมั่นใจว่าพี่น้องได้รับพระพรมากทีเดียว เรากำลังร่วมกันในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า และสำคัญที่สุดก็คือเราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าผู้ทรงใช้เรานะครับ ให้เราสงบใจร่วมกัน พระเจ้าบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักของพระองค์สันติสุขของพระองค์ที่ทรงประทานแก่เราทั้งหลายให้เรามีหัวใจกล้าหาญในการรับใช้ปฏิบัติพระองค์ตามพระประสงค์ของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าวันนี้ที่พระองค์ทรงเตือนสติเราว่าเราคือผู้ที่พระองค์ทรงใช้ในให้ไปรับใช้ปฏิบัติพระองค์ตามน้ำพระทัยของพระองค์ตามพระประสงค์ของพระองค์พระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่เราทั้งหลายมีหัวใจเล่าร้อนด้วยไฟพยายามบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงประทานแก่เราทั้งหลายแล้วนั้นเราขอบคุณพระเจ้าที่จะทำให้พระประสงค์ของพระองค์ให้สำเร็จข้าแต่พระเจ้าเช้าวันนี้ ขอพระคุณความรักสันติสุขจากองค์พระเยซูคริสต์ องค์พระผู้ช่วยให้รอดของเราดำรงอยู่ท่ามกลางเราตลอดไปและเรารับพระคุณของพระองค์อย่างเต็มขนาด ใน สิ่งที่พระองค์ทรงกรุณาให้แก่เราโดยที่ พระองค์ทรงประทานแก่เราพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าอวยพรครับ
อาเมนขอบ
อาเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมน
อาเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ